อ่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะมาพบพ้อกันกับช่องบุนส่งเลาะกินมื้อนี้ทางช่องเฮาก็จะมีการมาช่วยเหลือทางครอบครัวเพิ่นอยู่ทางบ้านเปียกาเนาะพี่น้องบ่ฮู้ชื่อเพิ่นดอกเพิ่นเพราะเพิ่นหา
เออที่เดียวว่าจะได้อัดอัดเขาง่ายกว่าบ่
เป็นแบบว่าเสียสติแล้วก็
เออเอาเอาแต่สักก็ได้เอาเอาตามเจ้าเฮ็ดให้
เขาชาวบ้านเพิ่นก็เอ่อใส่โซ่ขาไว้เพราะว่าญาติพี่น้องเพิ่นก็ใส่โซ่ขาไว้เพราะว่าเพิ่นบ่มีพ่อมีแม่และย้านเพิ่นไปโลโลเลเลเนาะ
ว่ามันสิใช้เวลาโดน เออมันโดน เอาก็ยายาเอาเฮ็ดเฮ็ดโลดเอาโลดเอาโลด โอ้
ย้านเพิ่นตกเซแหน่ก็ปานนั้นหลายอันพันแนวก็เลยว่ากินนี่นอนนี่ขี้นี่เนาะ
เฮ็ดโลดก็อย่าเอา โลด เพราะว่ามันมันจะได้น้าเพิ่มอยู่ก็อย่า
พอดีแม่เหลาเพิ่นก็ เห็นว่าโอ้สภาพนี้
เพราะว่า
แบบว่าเรือนชานบ้านช่องเพิ่นมันผุแห้งและแล้วเพิ่นก็เลยว่าอยากจะระดมชาวบ้านแล้วเพิ่นก็เป็นทุนเนาะชาวบ้านเพิ่นก็เป็นเหือเป็นแรงก็มาช่วยกันหลายๆผู้หลายคนไปพี่น้องไปเบิ่งนำกัน
เอาที่มัน ใส่เลยโลด
อ่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะตอนนี้เราจะพามานี่สภาพของเรือนของบ่าวผู้ที่เพิ่นอันสติบ่ค่อยดีเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยว่าอยู่เรือนผู้เดียว กินนี่นอนนี่หั้นเด้ แล้วก็ระดมชาวบ้านเพิ่นแล้วก็
โอ้ชาวบ้านเป็นกระสุดซอยกันดีเลย
เอ่อชาวบ้านเพิ่นก็มาช่วยกันเฮ็ด เรือนหลังใหม่ให้ลาวเพราะว่ากินนี่นอนนี่ฝนฟ้ามันก็
จะคือว่าเอาทางนี้ก่อนรถให้เจ้านี่
พาอยู่เบิดมื้อเนาะ
เออเอาให้
นี่เนาะเรือนชานบ้านช่องเพิ่นพี่น้องชาวบ้านก็มาช่วยกันหลายผู้หลายคน ขอขอบมกขอบใจหลายๆ อันนี้ยังสิจักหน่อยสิทำความสะอาดให้ลาว พาพาพี่พาน้องมาเบิ่ง
ปิ้นเขาใกล้ๆอะไรเบิ่งยังเออให้สภาพเห็นเพิ่นคอยก็ซื้อมุ้งให้เพิ่นอันนี้ปิ้นให้เห็นสภาพ
เรือนเพิ่นพี่น้อง เด้พี่น้อง ว้าสูงเสือเพิ่นก็
นี่
มงมุงนี่ก็แม่ลาวเพิ่นก็เคยมาซื้อให้เนาะ ชาวบ้านเพิ่นกำลังสิได้เฮ็ดให้
ทั้งลุม คนเห็นโหลดเลยเที่ยวน้ำไปอยู่ลุมเพิ่นเที่ยวอยู่
โอ้แอ่งให้พี่น้อง เฮ็ดตกโป่งอยู่แล้วฝนฟ้า
อืม
ยามลมมาก็อยู่บ่ได้เนาะ
หนาวมัน ถ้าหมูดูความรู้สึกแบบใดเพิ่นตอบใจจังได
อันนี้พี่น้องเนาะ เรือนชานบ้านช่องเพิ่นนี่แหละ ฟ้าบ่มีขาสองข้างแล้วก็
เออนี่ได้ได้เลย
สิเบิดแหละพี่น้องมันเปื่อยมันหยังเบิดแหละแล้วก็ชาวบ้านเพิ่นนี่แหละมาสุดมาซอยเนาะมาเฮ็ดซอย อันสิลองถามเพิ่นเพิ่นเว้านำเราได้บ่สบายดี โอ้เพิ่นบ่
สูบยาสบายดีสูสูบยา นั่นเห็นนะ
อ่านเห็นบ่
โอ้
เบิ่งเบิ่งบ่เป็นหยัง
อันดีใจบ่สิได้เฮือนใหม่นี่
เออ
บ่
ดีใจอยู่บ่
ใจบ่เขาไปเห็นให้ผลฟ้าดีใจบ่
ดีใจอยู่บ่ได้เฮือนใหม่แม่มาเฮ็ดให้นี่นะ เออบ้านเมืองเด้อมาซอยเจ้าเด้อนี่เด้อมาซอยนี่ยินบ่ฮังเอ้ย เออ อัน ฮังเอ้ยเพราะว่ายามหนาวเจ้าเจ้าสิบ่ได้หนาว จักหน่อยอันจักหน่อยฮังเด้อ
ดีแม่เหลาสบายด
เออี สบายดีสบายดีจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยสภาพก็ดีมาเห็นกับอีต้นเนาะหนาวยามหนาวมุ้งก็บ่มีเลยซื้อมุ้งซื้ออันมาให้ผ้าห่มหันก็ยังใส่ศพยามร้อนใส่ศพไว้เนาะลูกเนาะ เออยามหนาวจังอันนั้นเออ
อันนี้เป็นเป็น อันผู้ที่ใจดีเนาะที่เพิ่นก็มาถามเพิ่นเองเนาะพี่น้องเพิ่นเห็นแล้วแล้วก็ลงสนามโดยโตเพิ่นเองมาเบิ่ง
อืม อัน
อ่า สภาพเป็นแนวใดแล้วก็เพิ่นอยากชดช่วยแบบใด อันนี้ก็คือแม่เหลาผู้ใจดีที่มาช่วยเพิ่นครอบครัวเพิ่นนี่แหละพี่น้อง
นี่ปินปินให้
บ่แม่เหลามาเห็นแล้วเป็นความรู้สึกว่าแนวใดแม่เหลา
มาเห็นแล้วแบบ บ่จักหม้องสิเว้าเลยอีต้นหั้นนะ ใส่โซ่ไว้ห้าปีแล้ว แต่ข้อยแล้วมาเห็นแบบนี้ข้อยก็เลยซื้อโฮมซื้อหยังมาให้ความกินก็ พอส่ำนั้นแหละพี่น้องก็เนาะมันก็ ขาดๆเขินๆแต่กี้ฟืนไฟบ่มีข้อยได้มาซื้อดอกไผ่ใส่ให้แต่กี้มืดอึมครึมอยู่นะซื้อดอกไผ่ใส่มันก็หุ่งบ่แม่นหุ่งแต่ลาวบ้านเมืองก็ได้หุ่งสะดวกหมดว่าซั่นซะเออบัดนี้ ความกินความอยากอะ ห้าห้าปีแล้วสู้ก็บ่ได้ไกลว่าซั่นซะเออ ยินบ่ฮังปินปินซะเบิ่งดู ฮังโอเลี้ยงให้กินเด้อลูกเด้ออยากโอเลี้ยงบ่ เอา ขอบขอบใจเพิ่นดูเพิ่นเพิ่นเห็นเจ้าอยู่ขอบเจ้าว่าจังไดเจ้าเว้ามาเบิ่งดูมีความรู้สึกแบบใดลูก ฮังเอ้ยจะมีความรู้สึกเจ้าดีใจบ่
อยู่อยู่เข้ามาพี่ปุ๊กปุ๊กอยู่บ่
เออ เจ้าดีใจบ่ลูกบ่ดีใจหลายบ่ฮัง
เพิ่นบ่ได้ใส่สงใส่เสื้อ คือสิเว้านำเราบ่ได้ดอกแม่เอ๋ยเอ้าเบิ่งนำกันพี่น้อง
เออเพิ่นเพิ่นเว้าบ่ได้เออเว้าบ่ได้
มาเป็นกำลังใจให้ชาวบ้านเพิ่นเนาะ
อืม จักหน่อยสิไปซื้อโอเลี้ยงมาให้กินเด้อลูกเอากินโลดผ้าอยู่ไสมีดอยู่ไสเบิ่งเบิ่ง
ป๊าโธ่ เปื่อยคักอีหลีเบิ่งพี่น้อง
เอามีดมาเอามีดมาเออเอามีดมาจะเบิ่งเบิ่ง
ชาวบ้านกำลังเฮ็ดเนาะ
เออกำลังเฮ็ดลูกหลานอันพี่น้องนี่เพิ่นช่วยกัน
ตัวใดพอเก็บลงมาถิ่มก็เก็บลงมาให้เลาเด้อค่ะ
อืมเก็บมาทิ่มโลดลูกเอ้ยเอออืมก็ยาใส่ผ้าใหม่พุ่นแหละ
ชาวบ้านเพิ่นกำลังช่วยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ลงสนามเองเลย
อ้าวเฮ็ดเองแหละเฮา
โอ้
เคยทุกข์เคยยากมาแล้วเนาะ
โอ้เก่งแท้แม่
ตกกระตำลำบากมาแล้ว เออ เป็นผู้หญิงก็เป็นไปซื่อๆแต่ใจมันเป็นคือผู้ชายอ่ะ อ่ะ
ช่วยกันพี่น้องคนละเล็กละน้อยเนาะ สินน้ำใจ เดี๋ยวถ้าแล้วแล้วสิให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีก
เออมาเออปะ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 ก่อน
อ่า กำลังขนลงมาแต่รถเนาะ
จักกะจักคุณจักก็ไว้
อันนี้เรือนลูกๆหลานๆกำลังเฮ็ดช่วยเนาะ ช่วยกันเฮ็ดพี่น้อง ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันสร้าง ซี้แหละของทาน ทานแบบซี้ ทานผู้เขาบ่มี ผู้เขา อ่า บ่มีอีหลีแล้วก็ ก็จะกลายเป็นคนที่ได้บุญมีบุญ
เออเอา
นะพี่น้อง ทุกข์ส่ำใดก็เรือนชนดีดีเนี่ยก็ยังดีเดะเนาะ เห็นแล้วก็ โอ้ น้ำตาอยากไหลพี่น้อง คืออีตนเพิ่น
นี่นะมันบ่ปากเลยติ ห้าปีคิดเบิ่งชีวิตห้าปี ก็แฮงได้เด้อเตียงหั่นน่ะก็ให้บ่
อ๋อเตียง
เตียง
เตียงนี่ยังขึ้นนอนได้บ่นี่ เลาขึ้นนอนอยู่บ่ โอ้ เดี๋ยวว่าบ่ได้ใช้
อันนี้เจ็ดนี่
บ่ได้ใช้ก็ลงให้เลาเพราะมันกว้างขึ้น
อัน เราเราเราคือนอนอยู่
เบิ่งพี่น้อง
สิได้เชื่อเอาเอาขึ้นมาใส่
หาช่วยกันช่วยกัน ขอขอบมกขอบใจอย่างชาวบ้านเพิ่นมาช่วยเนาะพี่น้อง ช่วยเหลือ น้ำใจเพิ่น
เอาเอาแดกขึ้นเต็มเรื่องโลดเป็นหยัง
มันเบื้องคนพระเด้
เออเอาขึ้นเต็มโลดเออ
เอออันนี้นี่มัน
เออเอาใส่เต็มใส่โลดก็ได้แหละเออเออ
ก็จะให้มัน
เออ
ฮอด
เพราะว่าเพราะว่าเอาแต่ข้างเดียวเออต้นนั้นจงไว้ให้
กระเบน
อ่าพี่น้อง
เลยเพราะมัน
ตะปูแปด
อันเพิ่นแบกแล้วเนาะ
อยากมันยาวหั่นละดบดบดบใส่มันยัง
โอ้จะแม่นแม่เลาเพิ่น
เอาเอาไปลงวางไหนนี่
เออ
เอาไปเบื้อง
โอ้อยาก
วางได้
ยาวๆจังหน่อย
เออ มันไปถึงหัวนะบัดนี้
เออเอาเอากุ้งกุ้งก่อนเอา นี่แหละ
แบกแล้วก็ลงสนามตัวจริงเนาะ
เออผู้เล็กผู้น้อยเออ เฮาไปตลาดหั่นนะมียังหมดอันนี้ซีซ่าสิพี่น้อง โมทนามานำสร้างซอยแบบนี้ก็เออ ก็เป็น แบบที่ว่ากุ้มได้ด้นเติบเนาะว่าซั่นซะ
โอ้หลายปีสิบปี
หลายปีเติบหั้นนะ คิดว่าเฮาไปจ่าย ไปหาอาหารหมดแปดเก้าสิบร้อยนึงนะตัวนี้มาใส่ได้หลายปียังมาไม่เห็นจังซี่ก็ สภาพยามหนาวก็หนาวได้หนาวอีหลีอีหลอได้ มันไกลตะพังที่ พี่เป็นคนเบิ่งอยู่ตะพังเซนี่ไกลแท้
ไปแต่พังเซ
ๆนี่ตะพังเซแถวบ้านเจกานี่ นี่
เฮือนเราอยู่ใกล้แคมป์เซเนาะ
อืม
สาเหตุที่เพิ่นใส่โซ่ไว้ก็ย้านเราตกเซนี่แหละพี่น้อง
นี่ไง
อย่างหนึ่งก็ย้านตกเซสองมาก็ย้านว่า
นี่แหละเบิ่งกบบังยมมันนะ เบิ่งแหน่บังยมมันโอ้ยสะออนเด้
ก็นี่แหละพี่น้องเซแคมป์เซเนาะ
อืมเข้มเซเข้มเซบ้านบ้านอันเพกาเลยนี่นะ
เพิ่นก็ย้านว่า อ้าปลาซะมาหลายแท้น่ะ
เออ แต่ก่อนน่ะน้ำเต็มผังนี่นี่มันมันบ่มีหอดน้ำแล้วนี่
อ้าโธ่เบิ่งพี่น้อง เขาย้านเพิ่นตกเซสองมาก็ย้านเพิ่นไปทำ แบบว่าเราเสียเราเสียสติเนาะ อ่าได้เรือนงามให้เราอยู่แล้วก็ดีใจนำเลาเนาะพี่น้องเนาะ เราเป็นคนบ่ใส่ส้งใส่เสื้อน่ะ
อันนี้ได้ปิดมาเลย
อืม
เออเออพยามันเลยแล้วปลุกไปได้เบิ่งเด้อเจ้าก็สิได้สบายเด้อลูกเด้อ
แต่อีต้นเราได้ อันนี้พี่น้องเจ้าของเรือน
เออสิซื้อน้ำเป๊ปซี่เอาเนาะกับขนมเนาะลูกเนาะ เออไปแม่ป้าสิย่างไปซื้อให้ก่อน
อันนี้พี่น้อง ชาวบ้านเพิ่นกำลังเฮ็ดให้เดี๋ยวแล้วแนวใดสิรายงานให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เออเออ
นี่ไปซื้อขนมมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาฮอดเรือนเบาหังแล้ว
เบิ่งคักๆเบิ่งบุญส่ง
แม่นแหละต้นนั่นแหละ อันกำลังสิ
บ่บ่แม่นนี่แม่จือเนอะ มากินน้ำก่อนเอาเอาเอา
ซื้อน้ำมาให้
มากินน้ำเย็นก่อนพระเจ้าเอา
สร้างดู
เอาแม่
ที่มาเฮ็ดซอยเด้พี่น้องเริ่มแปลนแน่เลย
ไปบุญส่งมาพี่สิเอาให้นั่นก็ได้
ป้าเพิ่นสิไปมอบน้ำให้เบาหังเพิ่น
ฮังเอ้ย
นุ่งส่งแล้วบ่
ลุงส่งแล้วบ่ลูกปกปกได้ปกปกได้
ปกเด้อ
เอฟ ซี สิเห็นได้ ปกได้ ซั่นน่ะฮันเด้ผัวได้เด้ได้ได้กินน่ะเด้ เอาเจ้าย่อมือสบายดี เอฟ ซี เบิ่งย่อมือสบายดี
สบายดีเป็นบ่
นบเบิ่ง
สบายดีไว้ไว้เออ
นบขอบใจเพิ่นดู
ขอบใจ
ขอบใจให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเอาเว้าเบิ่งให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวย
เพิ่นรวยสิ
เออเอา
เอาแม่ไปมอบให้
เอาลูกอ่ะ เออเอา
เพิ่นดีใจแล้วสิได้กินน้ำเย็น
เอายาสูบ เออ บัดนี้ขนมมานี่
ให้ บ่ให้แต่กับไผเด้อหาขอใต้นำคน
กับไผบ่ให้ได้ยาสูบสิต่อแบบได้แหละ
บ่เขามันหาห้องขอใต้แน่ยาขอได้อย่างเงี้ย
เออ ย่านเพิ่นจูดอะนะ
บ่อย่ามาจูด
อันนี้ให้หมดบ่
ให้เบิดเลย
เอาให้เจ้าหมด
ไปให้เราไปกิน
เอออ่ะ
ผมมันเคยกิน
ให้ได้พรให้ เอฟ ซี ร่ำรวยว่าสิ เออ
อันนี้ขนมน้ำมือเจ้าก็ให้เราโลด
เออย่อมือสะเพิ่นลูกย่อมือสะเพิ่นเออ
แม่ขนมน้ำเจ้าก็ให้เราโลด
ฮะ
ขนมน้ำเจ้าหาซื้อมาให้เรากิน
เออเอาเอาขนมนี่บุญส่งซื้อมาต้อนเจ้าพวกข่อยซื้อมาให้จะกินเอาลูกเอา
ใจเพิ่นได้แม่
เออขอบใจเพิ่นให้บุญส่งให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเพิ่นน่ะ เออเอาเอา
อ่าแล้วแหละเนาะพี่น้องเฮือนเพิ่นได้อยู่เฮือนงามแล้ว
โอ้ยดีใจเลยได้กินนะนะ
มีเฮือนยามได้อยู่แล้วบาดนี้
เอาเอา เอา
เอาพี่น้องเนาะ
บุญส่งเอาน้ำนี่เอา
อ่าขอจบขอขอบใจเบิดทุกคู่สุคนเนาะถือว่าภารกิจการช่วยเหลือของเฒ่าหังอยู่บ้านเพียกาเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตได้สิ้นสุดแล้วเนาะพี่น้องเนาะขอขอบมกขอบใจทางชาวบ้านที่มาช่วยเหลือกันล่ะค่ะ ช่วยกันเนาะพี่น้องช่วยกันเฮ็ดเฮือนชานบ้านช่องแอ้มให้ใหม่เบิด บัดนี้ทั้งซื้อขนมข้าวต้มมาให้ขอขอบใจอย่างแม่เหลา และก็ลูกๆหลานๆเพิ่นเนาะพี่น้อง แม่บ่าวหังเพิ่น ก็ดีสิได้อยู่แบบสบายได้เฮือนงามแล้วบัดนี้
ดีเอา ได้เงินงามเลยเด้ห้างเอ้ย
ฝนตกผ้าลงก็แม่นบ่รั่วแล้วบัดนี้
บ่หัวบ่หนาวแล้วบัดนี้
กินได้แม่ขนมนั่น
กินได้แม่ขนมไปไกลได้ได้
บ่พี่น้องบ่อยากให้เห็นนมแล้ว
กินแม่ขนมให้เอ้ย แซ่บบัดเพิ่นเพิ่นโอ้เพิ่นดีใจได้เพิ่นได้กินเอากินกินแล้วบ่
อันได้เฮือนงามเลยเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้โซก็ดีไก่ฮะ
บ้านนี้ โอ้คักหลายคักหลาย
บัดนี้แหละบ่ได้หนาวแล้วยามหนาวก็ลมบัดนี้โอ้ยคักหลายแล้วบัดนี้
เด้อพี่น้อง
เออ คักหลายแล้วบัดนี้
ยังมีรูจงรูไว้ให้เพิ่นส่องเบิ่ง
เออให้ได้ได้กินแล้ว ได้ดีใจได้ได้กิน
อันส่องเบิ่งคนเด้
เออซ้อมมงคลได้นั่นอันนี้อันนี้
เขาบ่ได้ปิดเบิดเนาะพี่น้องยังพอมีหม้องมีบ่อนให้เราได้
เออบ่ได้ปิดหมด เออ
ส่องเบิ่งคนแหน่ขอจบขอขอบใจเบิดทุกผู้ทุกคน
ทำนี้ได้แล้วมันบ่หนาวบัดนี้ เออขอบมุกขอบใจลูกหลานไปที่ทุกฐานพี่น้อง พี่น้องเอื้อยน้องลูกหลาน เออ นามสกุลจุลมนตรีสาภูวงศ์เนาะทุกทุกท่าน อยู่แถว ยู เอส เอ เออบ่เขตบอสตันเมืองโล ที่เงินคำผู้ขาเอื้อยน้องซอยกะ มาใส่จังซี่แล้วเนาะเออก็ซื้อน้ำซื้อน้ำมาให้ว่าซั่นซะขอมกขอบใจ เออ ทางแม่ตู้คองก็ เพิ่นก็ได้มาซอยก็เอาใส่จังซี่นำกันหมดอือลงไปหนองสะร้อยหนึ่งแม่ตู้ตัวนี้ก็
เออ
หลายผู้หลายคนพี่น้องมาซอยกันเนาะได้ทีนี้ก็ขอขอบมกขอบใจทุกท่าน เออ จงได้พ้อแต่ความสุขกายสบายใจสุขภาพแข็งแรงเด้อเออ ทุกคนก็ให้ร่ำให้รวยเออคันบ่มีพวกท่านก็ผู้ค้าก็บ่ได้เนาะ กินเงินเฒ่าแล้วก็เออ ผู้เล็กผู้น้อยซอยกันทุกผู้ทุกคนขอบใจหลาย ๆ เด้อ เออ ขอให้ทุกคนโชคดี
และแล้วนะคะขอจบขอขอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางเมืองบุญส่งเลาะกิน เพื่อที่ได้มีกำลังจิตกำลังใจหรือว่าใครอยากเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนหรือว่าอยากสร้างบุญสร้างกุศลด้านนี้ก็ติดต่อมาได้เด้อพี่น้องทางช่องบุญส่งเลาะกินเพราะว่ามันยังหลายคู่หลายคนพี่น้อง
หลายพวกอันนั้น
ถึงสิทุกข์ส่ำใดก็ขอให้มีเฮือนมีชานได้อยู่เนาะ
อันนี้พวก
อันนี้ก็เบิดนี่บ่หลายพี่น้องแค่เงินพันถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณพันบาท แต่ว่า เฮ็ดให้คนมีเรือนมีชานได้อยู่เนาะพี่น้อง คันเงินกีบเราก็ประมาณห้าแสนกีบ ก็ถือว่าได้อยู่ได้เซาอันนี้ใช้หลายปีเดะพี่น้อง
เด้เพิ่นกินกินน่ะเด้
เจ็ดแปดปี
เออหลายปีไอ้น้องเอ้ย
เจ็ดแปดปีก็ก็ยังใช้ได้อยู่ เผื่อมันสิผุมันสิพังก็บ่ได้ของง่าย
อ้าวผู้ของเจ้า
ถือว่าเงินหนึ่งพันเราเข้าร้านอาหารหรูหรูหราหราบ่
เจ้าอันนั้นเด้อเจ้า น่ะ
หรือว่าเราไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์
ดูดข้างนอกมันตกไปข้างใน
เอ่อ ก็ ก็เบิดแล้วเนาะพี่น้อง ก็บ่เพียงพอ แต่ว่าเงินหนึ่งพันนั้นหรือว่าเงินห้าแสนนั้น เรามาสร้างบุญสร้างกุศลได้ให้คนคนหนึ่งได้ หรือว่าครอบครัวผู้หนึ่งได้อยู่อาศัยแบบอยู่ดีกินดีแหน่
นี่เด้สบายเลย
ก็คือนี่แหละพี่น้อง ทุกข์ส่ำใดก็มีเรือนมีชานอยู่ดีดีก็ถือว่าดีแล้วเนาะพี่น้อง ขอจบขอขอบใจเบิดซุผู้ซุคน
อ้าว